ถูกลงไปเยอะนะครับกับคัน Ryoko Ajing trout ซองใหม่แพ็กเกจใหม่นะครับแต่ยังเป็น weight เดิมนะครับสวยเหมือนเดิมมาดูกันเลยครับสำหรับคัน weight นี้นะครับก็เป็นพวกงานกระสูบงานกระพงนะครับ ตัวนี้เลยเป็นคัน spinning นะครับสำหรับตัว Ryoko Ajing trout นี่ครับ คันกาไฟ wrap ด้วย X-Cord นะครับอีกหนึ่ง layer คันเนี่ยเรียวมากๆนะครับสำหรับตัวเนื้อ blank ที่ทำออกมาหกฟุตเจ็ดท่อนเดียว weight สี่สิบสองเหมือนเดิม weight เหยื่อ ห้าถึงสิบแปด กรัม สวยคลาสสิก สกรีน Ryoko Ajing trout ครับ ด้ามเหมือนเดิมด้ามก๊อกแท้เต็มนะครับช่วงสั้นหน่อยสำหรับงานเก็บนะครับ จะอยู่ประมาณนี้สำหรับข้อศอกนะครับ แล้วก็การหวดเนี่ยลักษณะก็จะดูพูดถึงก็จะไม่ค่อยเต็มไม้เต็มมือนะครับเพราะช่วงมันสั้นเวลาที่เราออกแรงหวดเพราะปกติเนี่ยคันสไตล์ประมาณนี้นะครับเวลาเราเปิดหน้ารอกก็หวดมือเดียวก็ได้นะครับหวดมือเดียวจะไม่ได้แบบเออเป็นคัน weight ใหญ่นะครับที่จะมีด้ามประมาณนึงนะครับแล้วก็จับหวดแรงๆแต่เนี่ยคือมันคัน weight เล็กนะครับ weight สี่สิบสอง ด้ามก๊อกนะครับตกแต่งนะครับลวดลายรีซีสวยงาม ฟอกกิบด้านบนก็เป็นตัวก๊อกนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของตัว Kevlar มาให้นี่นะครับ ตัวไกด์เป็นขาเดียวบางเล็กสวยงามครับสำหรับตัวไกด์ที่ให้มาหกฟุตเจ็ดนะครับท่อนเดียวมีไกด์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวม tip top ด้วยเป็นแปดนะครับนี่ดู tip top ครับ คันอารมณ์จะดูนุ่มๆหน่อยนะครับไม่ได้มีความตึงเดี๋ยวลองดูนะครับนี่นะครับลองเขย่าดูเนี่ยนะครับ คันเนี่ยมันจะสั่นมาจนถึงตัวกกคันเลยสำหรับตัว blank นะครับอารมณ์ต้องบอกว่าไม่ได้ตึงนะครับอารมณ์งานเก็บนะครับแล้วก็ action งานปุ๊บคัน action สวยเลยนะครับปลาเนี่ยไซส์โลนะครับไซส์สองโลเนี่ยไซส์โลสวยๆเนี่ยครับไซส์เกือบโลไซส์โลเนี่ยอารมณ์จะ feel จะสนุกหน่อยสำหรับคันตัวนี้นะครับ Ryoko Ajing trout หกฟุตเจ็ดท่อนเดียวตกปลาแดงยกกระดี่เทโพนะครับตีเหยื่อพวกประมาณสักสิบกรัมนะครับกระดี่สิบกรัมเจ็ดกรัมนะครับจะสวยสิบสี่กรัมเนี่ยประมาณนี้การดีดได้ดี Power Lift นะครับกับเกมตกปลาไซส์ประมาณไซส์โลสองโลเนี่ยสนุกนะครับ action สวยนี่ครับแล้วก็เวลางัดเนี่ยนะครับเนี่ยด้ามมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแบบถ้าเป็นพวกงานกระพงเนี่ยนะครับมันก็จะแบบอารมณ์ feel นุ่มๆหน่อยคันเนี่ยจะไม่ได้ดูตึงนะครับเปี้ยๆนะครับอารมณ์จะนุ่มๆหน่อยต้องบอกอย่างนี้สำหรับนาๆที่ไม่ได้จับตัวจริงนะครับสั่งออนไลน์เนี่ยนะครับจะได้เข้าใจอารมณ์มันจะไม่ได้ตึงมากสำหรับคัน Ryoko Ajing trout หกฟุตเจ็ดตัวนี้นะครับ weight สี่สิบสองก็จริงแต่อารมณ์นะครับ ลองเขย่าเขย่าดูเนี่ย มันดูนุ่ม มาจนถึง ตัวมือเลย นะครับ นี่ เรารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าสั่งออนไลน์เนี่ยจะได้เข้าใจ feel นะครับมันจะไม่ได้ตึงๆเหมือนคันแบรนด์สำหรับคัน Ryoko Ajing trout และที่สำคัญ ราคาเนี่ยนะครับถูกกว่า ใน ใน ในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ Aging Trout เนี่ยทำมาหลายปีแล้วราคาที่มาในปียี่สิบห้าเนี่ยนะครับสองส้มเนี่ยแพ็กเกจสองส้มใหม่เนี่ยราคาถูกลงอยู่ในงบพันนิดๆเท่านั้นเองรวมส่งถึงบ้านแล้วถือว่าน่าใช้มากๆ Ryoko Ajing trout ตัวนี้ตี๋น้อยเอามารีวิวกันนะครับสำหรับคัน spinning งานพวกกระสูบปลาแดงเทโพ นะครับสบายๆงานเก็บกระพงแบบนี้เป็นต้นมือใหม่นะครับหรือว่ามืออาชีพนะครับมือสมัครเล่นใช้ได้หมดเลยนะครับพันต้นๆเท่านั้นเองสนใจทักตี๋น้อยตกปลาครับ